บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง หวยซอง VIP งวดวันที่ 1 มีนา 2566 เข้ามาสองงวดติดๆ แล้วพี่น้อง เข้ามาสองงวดติดๆ เข้าตัวเน้นพร้อม อ่ะ มาเบิ่งไปนำกันว่าเข้าตัวใด งวดใดเข้าตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตะบน เอา เอฟซีเข้ามาใหม่อาจจะบ่รู้บ่เห็น งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่น บนให้วิ่ง 6 บนให้วิ่ง 6 ส่วนจับคู่ก็มี 62 63 64 ก็เข้าตัวเน้นพร้อม 63 นี่เข้า 63 ตัวเน้น ส่วนล่างนี่บ่เข้า ล่างนี่บ่เข้า หลุดเด้อพี่น้อง อันนี้คือหลักฐานของเก่า งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เข้า 63 ตัวเน้นพร้อม พี่น้องเฮาก็เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังทุกคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ก็เข้าตัวเน้นอีก แต่มันเป็นตัวกลับพี่น้อง แต่บ่แตกสามตัว มันเป็น 395 อันนี้เป็น 759 เนาะพี่น้อง เข้าทั้งสองตัวก็ต้องไปกลับคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเข้าเป็นตัวเน้นพร้อม เน้นเม็ดเดียวโคโล เลขวิ่งก็เข้า 5 จับคู่ก็เข้าเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ ของเก่า ส่วนเลขวิ่งล่างนี่ก็เข้า 4 จับคู่บ่เข้าล่างนี่ จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้อง แต่เลขวิ่งเข้าพี่น้อง สายวิ่งสายแล่นก็บ่ผิดหวัง เน้นแค่เม็ดเดียว ตัวเดียว เอา มาเบิ่งไปนำกัน งวดวันที่ 1 มีนา 2567 มาเบิ่งเอฟซีถ่า มื้อเช้านี่ก็บอกแจ้งเอฟซีแล้วว่า วันนี้นะน้องพี่น้อง แจ้งเอฟซีว่าพรุ่งนี้ก็มาตามสัญญาแล้วพี่น้อง หวยซอง VIP วันที่ 1 มีนา หวยซอง หวยซอง VIP บน บนวิ่ง บนวิ่ง 6 งวดที่แล้ววิ่ง 5 เลขวิ่งตัวเดียวเก่งๆ ได้อพี่น้อง งวดที่แล้วบนวิ่ง 5 ล่างก็วิ่ง 4 ส่วนจับคู่สามตัวบน สามตัวบนบ่แตกพี่น้อง งวดที่แล้วบ่แตก 7 6 9 7 6 2 9 9 นี่มาได้ถึงหลักหน่วย หลักสิบ หลักหน่วยตัวนี้ 5 อันนี้ชุดสามตัวบนนะพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดไปหาจับสลากกินแบ่งกัน ส่วนเลขสองตัวก็ 69 62 65 คือเก่าพี่น้อง บ่เกินนี่สามคู่ ส่วนตัวเน้น เน้นนะ เน้น 62 เน้น62เลยพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเขาอยู่มุมนี้63เขาอยู่ตรงกลาง63 63เข้าอยู่ที่กลาง ล่าง สายวิ่งสายแลนเด้อพี่น้องเอ้ย ล่างวิ่ง7ล่างวิ่ง7ส่วนจับคู่ล่าง72 73 75 สามคู่ ตัวเน้นตัวเด่น73กลับตัวนำเด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกลับตัวนำ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ หวยซอง VIP วันที่1มีนา2567บนเนี่ยให้วิ่ง6ส่วนจับคู่3ตัวบนก็มี769 762 965จับคู่ก็มี69 62 63กลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ เน้น62ล่างวิ่ง7จับคู่กับ72 73 75เน้น73เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือล่าง เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกระจัดคัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มักตัวใดชอบตัวใดไปหาจับสลากกินแบ่งกัน เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ มันๆ เรื่อยๆ เฮงสู่ผู้สู่คน ขอบบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้บ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ บ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม